สามสี สามสีเป็นไร ฮะ อันนี้มาอ้อนจังวันนี้ฮะ เป็นไรวันนี้ฮะทำไมมาอ้อนจังวันนี้ ฮะ สามสีเป็นไรครับ เป็นไร ฮะ ทำไมมาอ้อนจังวันนี้ฮะ ฮะ มาอ้อนทำไมวันนี้ ฮะ ไม่ไปไหนเลยนะเนี่ย ฮะ ฮะ คือมาอ้อนให้วันนี้ฮะทำไมอ้อนจังวันนี้ ฮะอยากได้อะไร ฮะ อยากได้อะไร ฮะ เอาไม่ใช่มามุดให้อย่างแข้งขาคน ฮะ เป็นหยัง ฮะ เกิดอะไรขึ้น เจ้าขั้นบ่ เจ้าขั้นบ่ เจ้าเป็นหยัง ฮะ หยัง ฮะ เจ้าเป็นหยัง เอาถูไปถูไปถู นั่นแหละท่านก็ถูเอา โอ้ยวันนี้เพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็มาเฝ้าหน้าห้องอยู่เมื่อมือ ฮะ มาเฝ้าแต่หน้าห้องระบาดนี่ ปกติก็คือบ่เห็นมาฮะ เป็นหยัง ฮะ เป็นไร เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะคือมาเฝ้าหน้าห้องเนาะบัดนี้เนาะ ฮะ เป็นหยัง เป็นไรเนาะบัดนี้เนาะ ฮะ นางสาวสามสีเป็นไรฮะ เอาจะเข้าห้องนั้นเนี่ยเป็นไรเนี่ย ฮะลัดทางไม่ให้เข้าห้องอีกแล้วเนี่ย ฮะ เออนั่นแหละถูๆเอาอย่างนั้นแหละ ขั้นกระถูเอา มื้อนี้เพิ่นเป็นอิหยังมื้อนี้ ฮะ เป็นไร มาเฝ้าหน้าห้องเลยนะวันนี้ ฮะ สามสีเอ้ยคุณยายสามสี คุณยายสามสีเป็นอะไรเนาะมื้อนี้เนาะคือมาเฝ้าหน้าห้องเนาะ ฮะ เอาเบิ่งหยังเบิ่งหยัง ฮะ โอ้ยเนาะ เป็นหยัง สิเอาหยัง ฮะ เบิ่งสิเข้าห้องนี่เบิ่ง เจ้าเข้าบ่ได้ดอกอันนี้มันเป็นห้องคน แมวเข้าบ่ได้ เอา วนไปวนมาอยู่นี่เอา โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ สามสีอยากได้อะไรเนาะวันนี้เนาะ เข้าห้องกันเด้อ อยู่นอกห้องนั่นแหละ เจ้าเป็นแมวที่เลี้ยงอยู่นอกห้อง ไม่ได้เลี้ยงอยู่ในห้อง รู้ไหม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย